สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ มาอยู่กับเราช่องพลายบุญชู Elephant นะคะ ผล เลือดก็ออกแล้วนะคะว่า ปกติทั้งสี่เชือกเลยนะคะ ทั้ง น้องบุญชูลูกพี่บัวน้องนาโนแล้วก็พี่ชื่นนะคะ ปกติ ทั้งสี่เชือกเลยค่ะ เด็กอ้วน เด็กอ้วนนอนลงเลยเด็กอ้วน ยังไม่ได้ไปทำกิจกรรมนะคะ นอนลงเลยนอนลงนอนลงเด็กอ้วน
นี่เด็กอ้วนต้องมาปลุกเด็กอ้วนสองครั้งเลย
วันนี้เด็กอ้วนนอนตื่นสาย มาปลุกน้องชูสองรอบนะคะ เด็กอ้วน ฝั่งนู้นก็น้องทองเพชรหลับอยู่
อุ้ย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 
สวัสดีคุณนิตยวันค่ะอุ้ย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 
ชูชูชูโอ้ยจิกก้นหน่อยจิกก้นหน่อย
อุ้ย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 เด็กอ้วนอ่ะ
อ้วน
เด็กอ้วนครับ เด็กอ้วนดูท้องนอนลงมาเลยนอนลงมาเลยเด็กอ้วนชู นอนลงมาครับ นอนลงมาผลเลือดเป็นยังไงบ้างคะ ปลอดภัยทั้งสี่เชือกค่ะ ตีท้องก่อน ปกตินะคะผลเลือด อุ้ย ไม่ได้จับท้องน้องชูนานเลยอ้วนสวัสดีค่ะ โอ้ย
นอนตด
ชูชู โอ้ยอ้วนมาก
อ้วน
<laughs> แม่ก็ไวๆเฮ้ยเด็กอ้วน
กินเก่งนะคะกินเก่ง
น้องทองเพชรก็หลับอยู่นะคะ โอ้ยอ้วนอ้วนอ้วนเด็กอ้วน น้องชูอ้วนมาก
เยอะ จำจะทายอันนี้น้อย
ดูนะคะ ขึ้นได้ไหมลุกขึ้นได้ไหมข่าวดีสบายใจใช่ค่ะ เด็กอ้วนอุ้ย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  เด็กอ้วนชู แม่ทับทิม
แม่ทับทิมเป็นอะไรล่ะ แม่ทับทิม
ชูชู
แม่ทับทิมเป็นอะไรแม่ทับทิม
ชูชูหันหลังให้แล้วชูชู มานี่มามานี่มานี่ชู น้องชูไม่หันมาเลย
ไปดูน้องเพชรก่อนนะ น้องเพชรหลับอยู่นะคะ
ไม่
ไปกันมาเพชรให้
เดี๋ยวนี่นะคะน้องทองเพชรหลับอยู่ค่ะ ทองเพชรหลับอยู่
ตัวบิดบิดนะ
จะให้
แล้วตัวมือเลยบิด
เมื่อชูสัน อ้าวเด็กอ้วนพอมาถ่ายทางนี้ก็หันหลังให้อีกแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูแก้มน้องชู โอ้ยเด็กอ้วน ชู อุ้ยอุ้ยนอนอีกแล้ว พอตอนสั่งว่าให้นอนนี่ไม่นอนนะคะ นอนลงมาเลยนอนลงมาเลยเด็กอ้วนนอนลงมา เด็กอ้วนนอนลงมาเด็กอ้วน อุ้ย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  อุ้ยหาอะไรหาอะไรเมียวนึกมือสับ
โอ้ย
เด็กอ้วน เด็กอ้วนนอนลงทำไม ยกอย่างเดียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยจับโชว์งาโชว์งาทีอุ้ยว้าอุ้ยโชว์งาแล้วโชว์งาแล้ว
มาดูเด็กนอนตื่นสาย
เดี๋ยวเรา
จะพาไปดูเด็กนอนตื่นสายนะ
จะพาไปดูเด็กนอนตื่นสายก็คือน้องทองเพชรนั่นเอง ตัวทุยบีนนี่ดูตรงนี้นะคะ น้องเพชรนอนตื่นสาย ฝั่งนู้นนะคะน้องทองเพชร ดูขานะคะ นี่ก็แม่ทับทิม นี่ก็น้อง อ้วนชู เด็กอ้วนนอนลงเลยเนี่ยเด็กอ้วนนอนลง เดี๋ยวก็ไปทำกิจกรรมที่ซุ้มเขียวนะคะอุ้ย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  เอาแล้วอุ้ยนอนลงอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะยักษ์ โอ้ย <laughs>
อุ้ยท่าอะไรเนี่ย
ชูนอนนะเลย อุ้ย
เกือบแล้วพี่เปียเกือบแล้ว เกือบโดนหัวเลย
ก็โนบิเบียแม่เป็นหมุด สวัสดีจ้าน้องชูสวัสดีค่ะเดี๋ยวจับตรงนี้โอ้ยเด็กอ้วน
อารมณ์ร้าย
เฮ้ยมือกระเทอะละ มามา <laughs> น้องชูอ้วนมาก
พุงใครเนี่ย พุงใครเนี่ย
นอนแล้วนอนแล้ว
น้องชู น้องชูโอ้ยขาเบียดหมดแล้วค่ะ
ลุกขึ้นได้ไหม
หนึ่งสอง
เออ
หนึ่งสอง
โอ้ย ลุกขึ้นได้เฉย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อึ่งค่ะอึ่ง
อุ้ย
เหมือนอึ่งอ่างยักษ์เลย
เฮ้ยอ้วนจริงๆ
วันนั่งพับเพียบ น้องชูนั่งพับเพียบ
<laughs>
ดูท้องจะตกจะแตกไหมเนาะ ท้องจะแตกไหม
ชู
โอ้ยโอ้ย เยอะเยอะ
เริ่มจะสบายไปหน่อยดิ
ลง จับจึงสปาน
โอ้
ตอนจึงชูชม
ยบุญชู ทำไมอ้วนแท้ดูนะคะ
โอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว
โอ้ น้องเพชรตื่นแล้วค่ะ น้องเพชรตื่นแล้ว น้องเพชร น้องชูนี่นอนเล่นนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> อุ้ยชู โอ้ย ลมเย็นสบายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูพ่อเงิน พ่อเงินก็หันหลังให้โอ้โหพ่อเงิน เอื้อเอื้อเอื้อ ชูมีความสุขใช่ค่ะนี่นะคะ ชูชู ชูอุ้ยนอนลงอีกแล้วโอ้โห ไม่ได้สั่งเนี่ย ไม่ได้สั่งนะเนี่ยอ่ะนอนลงมาเลยนอนลงมา นอนลงมาเลย นอนลงมาครับ อ้าวไม่นอนอุ้ยอุ้ยอุ้ย เด็กอ้วนลุกขึ้นได้ไหมเด็กอ้วนนี่ อ้วนเกินนะคะน้องชู เดี๋ยวมาดูพ่อเงินต่อนะคะพ่อเงินตกมัน อยู่นะคะยังไม่หายตกมันเลยพ่อเงิน อุ้ย กว่าจะหายก็น่าจะนานนะคะพ่อเงิน อันก็พี่ใบเฟิร์นนะคะ พี่ใบเฟิร์น เด็กอ้วนเด็กอ้วนเด็กอ้วน นั่งลงเลยเด็กอ้วนนั่งลงเลย นั่งลงเลย นั่งลงเลย พี่เปียทานข้าวหรือยังจ๊ะยังไม่ได้ทานเลยค่ะ ยังไม่ได้ทานนะคะ เด็กอ้วนนอนลงเลยเลย พี่ปอมแปมก็อยู่ใกล้เชื่อค่ะ วันนี้น้องชูไปทำกิจกรรมที่ซุ้มเขียวนะคะ โยกครับโยก เด็กอ้วนเด็กอ้วนโชว์งานหน่อยสิโชว์งานหน่อย โชว์งานหน่อยพี่เปียชอบทานขนมค่ะ <laughs> นอนลงเลยนอนลงนอนลงชู ชูนอนลงแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหสั่งได้โอ้ยเด็กอ้วนน่ารักจังเลยเด็กอ้วน ดูนะคะ <laughs> ชูชูนอนลงมาครับ นอนลงมาครับชูชู นอนลงมาเลยนอนลงมาเลยอุ้ยอุ้ยดูนะคะอ้วนเกินนะคะ น้องชูอ้วนเกิน โอ้ยโอ้ยลุกขึ้นได้ไหมลุกขึ้นได้ไหมโอ้ย <laughs> ลุกขึ้นได้ครับ มาไปไหนอีก ดอกค่ะขอบคุณที่ตอบมาค่ะ <laughs> ค่ะ ดูจากข้างหลังก็แบบดูทองน้องชูนะคะแบบ ใหญ่จริงๆเลย ชูชู อ้าว มาให้ดูมาให้ดูเลยน้องชูเนี่ย เด็กอ้วน ทำอะไรทำอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูกลางขา อุ้ยอุ้ย <laughs> ชู กลางขาอะไรขนาดนั้น อุ้ยเล่นโซ่แล้วเล่นโซ่แล้ว เดี๋ยวก็พันขาตัวเองออกไม่ได้ ชู อ้าวอ้าว ชู <laughs> มานี่มานี่มานี่ ออกได้ไหม เด็กอ้วน ดูนะคะ เอาโซ่มา นี่ข้างหลัง เอาออกได้ไหมเออ ออกได้ครับ เอาออกได้อยู่ น้องชูก็ไม่ค่อยจะดื้อนะคะ เล่นดินแล้วเล่นดินแล้วอุ๊ยว้าว เป่าดินนะคะ เอื้อเอื้อดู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  เช้าชู ครับต้องขอออกจากไลฟ์นะคะ วันนี้น้องชูไปทำกิจกรรมที่ซุ้มเขียวด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องพลาย บุญชู Elephant ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกคลิปนะคะ ต้องขอออกจากไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ